Echo of a sweet melody of tender love keeps bringing memory from heaven above. Soft lights gliding through empty space, beyond cloudy skies, remind me of your dear face and love light in your eyes.
เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้เป็นเรื่องราวเล็กๆอาจฟังดูธรรมดาในสายตาของใครหลายๆคน แต่สำหรับผมนั้นมันคือบันทึกหน้าสำคัญครับที่ทำให้ผมรู้ว่าน้ำพระทัยจากพระเจ้าแผ่นดินและน้ำใจจากชาวบ้านไม่ได้อยู่ห่างไกลกันราวฟ้ากับดินหากแต่อยู่ใกล้และเดินทางถึงกันได้ครับ กว่าสิบปีที่ผ่านมาหากผลไม้ที่บ้านของลุงวาเดงปูเตะออกผลเมื่อไหร่ไม่เคยเลยสักครั้งที่ลุงวาเดงจะไม่คิดถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผมเดินทางมาที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเพราะอยากจะมาพูดคุยกับลุงวาเดงว่าทำไมถึงต้องเดินทางไปถวายผลหมากรากไม้แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถึงกรุงเทพ หรือถ้าปีไหนลุงไม่ได้ไปถวายเองก็จะห่อผลไม้ส่งทางไปรษณีย์เป็นประจำ แต่คราวนี้ผมต้องพบกับความผิดหวังลุงวาเดงชรามากร่างกายไม่ค่อยจะแข็งแรงนักผมเลยไม่มีโอกาสได้พบและพูดคุยกับลุงครับ
ครู
แต่ยังโชคดีครับ
เป็นใครชื่ออะไรทำงานที่ไหนแล้วก็ส่งผู้ที่ทำ
ที่สายบุรียังมีบุคคลสำคัญที่จะสามารถเล่าเรื่องของลุงวาเดงได้
ครับ แล้วก็พระเจ้าอยู่หัวก็ไป ไป
รวมถึงความผูกพันของราษฎรที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ปลาเป็นกระชังลอยแพหมดเลยฮะกลาง ของจังหวัดปัตตานีเป็นมัสยิดที่สวยงามมาก ก็พยายามรักษาเอกลักษณ์เดิม
ครูธีรพจน์
คืออย่าให้มี
หะยีอาแวเคยถวายงานเป็นล่ามแปลภาษามาลายูให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเชื้อพระวงศ์เมื่อยามเสด็จเยือนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อย่าไปเปลี่ยนรูปแบบเพราะมันสวยท่านก็ ได้เสด็จเยี่ยมมัสยิดกลางปัตตานี ทำให้เป็นไงบ้างทำ หลังจากที่ทำโครงการปลูกเอเคเป็นไง
พอได้คุยกับครูธีรพจน์
ทางตะวันเจาะ ที่จะพัฒนาแหล่งน้ำบริเวณนั้นก็มี
ผมถึงได้รู้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสนพระทัยต่อปัญหาของราษฎรทุกเรื่อง
แล้ว ครับ ท่านไม่ไปแล้วที่หมายสอง ท่านไม่ไปแล้วที่
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็ก
มันจะเป็น มันจะเป็น
หรือปัญหาใหญ่
ขาวๆเป็นทุ่งโล่งๆนะ
หากทรงรับรู้พระองค์จะ
บอก
ทางตะวันออก
เสด็จมาเยี่ยมเยือนและทรงช่วยแก้ไขปัญหาทุกครั้งครับ
ทางตะวันออกนี่มันจะเป็นมันจะเป็นแบบดินดำๆอ่ะเป็นโคลนอะไรเงี้ยเป็นล่ามก็มีโอกาสตามขบวนไปตามขบวนเสด็จไปตลอดนะฮะ
ครับ ครับ
แต่ว่าในในระยะแรกๆนั้น เอ่อเราก็ไม่ได้ทำหน้าที่อะไรมากมายเกินไปกว่าเป็นล่ามอย่างเดียวนะฮะหลายๆปีเข้าแล้วก็ ก็เวลาพระองค์จะเสด็จกลับเนี่ยพระองค์จะเรียกพวกล่ามคณะล่ามไปไปเข้าเฝ้า
ครับ
พระเจ้าอยู่หัวก็คือเข้าเฝ้าทุกทุกองค์นะ
ครับ
ทั้งสมเด็จทั้งพระเจ้าอยู่หัวแต่พระเจ้าอยู่หัวจะรับสั่งว่า ว่าท่านขอบใจนะที่มาช่วยงานของท่านนะ ทีนี้ท่านก็พูดเรื่องเรื่องโครงการของท่านอะไรต่างๆเนี่ยและท่านก็พูดท่านก็รับสั่งว่าเออมี เอ่อ มีเวลามีโอกาสก็โครงการของท่านมีมีมากมายก็ไปดูดูบ้างไปเยี่ยมประชาชนเขาประชาชนเขา
อืม
เขามีปัญหาอย่างไรก็ให้ให้ให้บอกเรา ก็เหมือนเหมือนกับท่านฝากงานไว้อะทีนี้พอท่านสั่งปีแรกเนี่ยเราเราก็ไม่ได้ทำอะไรอะเพราะว่าไม่รู้จะทำแบบไหนใช่ไหมฮะเพราะไม่รู้จะทำยังไง
อืม ครับ
ทีนี้พอมาพอมาปีที่สองท่านก็เสด็จอีกท่านก็พูดเหมือนเดิมอีกทีนี้พอมาเวลา ผ่านไปสองปีสามปีนี่ก็เลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะเราต้องทำอะไรสักอย่างเนี่ยทีนี้มันก็เลยเกิดความคิดว่าเราต้องทำรายงานถวาย
อืม
ก็เลยเกิดว่าพอวันเสาร์อาทิตย์ผมจะขับมอเตอร์ไซค์เวสป้าไปที่สมมติผมจะมีชื่อโครงการพระดำริว่าอยู่หมู่บ้านไหนตำบลไหนจังหวัดไหนอำเภอไหนใช่ไหมฮะก็เราก็ไปเยี่ยมชาวบ้านคือผมทำงานถวายท่านด้วยใจบริสุทธิ์นะ
ครับ ครับ
คือไม่ได้ว่า คือเราก็ต้องใช้เงินส่วนตัวไง
ครับ
ถ่ายรูปก็ต้องก็ต้องเอาเงิน
ซื้อฟิล์ม
ซื้อฟิล์มแล้วก็ค่าน้ำมันรถค่าอะไรเลยก็เราเราเราก็ถือว่าเราก็เต็มใจที่จะทำงานถวายตรงนี้
ครับผม
จ้า
ครูธีรพจน์เล่าว่าเคยสำรวจพื้นที่มาหลายแห่งในช่วงเวลา สี่ถึงห้า ปี มีหลายพื้นที่หลายชุมชนที่ราษฎรยังประสบปัญหาไม่สามารถใช้ที่ดินทำกินได้ หลายพื้นที่เป็นพื้นที่พรุมีน้ำขังและน้ำเปรี้ยว ชาวบ้านเพาะปลูกไม่ได้ เลี้ยงสัตว์ก็ไม่ได้ เมื่อลงสำรวจพื้นที่เสร็จ ครูธีรพจน์จะใช้เวลาว่างจากการสอนหนังสือมาพิมพ์จดหมายถวายรายงานแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และมีจดหมายฉบับหนึ่งครับ ที่เป็นที่มาของโครงการพัฒนาพื้นที่พรุแคแคและเรื่องราวของลุงวาเด็ง
ที่โครงการพลุแกเนี่ยผม ทำรายงานถวายท่านบอกว่า ผมได้ไปดู พื้นที่พรุแกแกนี่ที่สามารถจะพัฒนาได้ พระองค์เสด็จปีสามห้า
ครับ
ท่านก็ไปดูพื้นที่ท่านทอดพระเนตรเนี่ยไปพื้นที่โล่งๆเนี่ยนะฮะที่โล่งๆเนี่ยท่านก็ทอดพระเนตรท่านก็ทรงคุยกับกับเจ้าหน้าที่ ผู้เกี่ยวข้องนะ
ครับ
ว่าเราจะพัฒนาตรงนี้อย่างไรนะ
ฮะ
จะพัฒนาตรงนี้ ทีนี้ในในระหว่างที่ท่านทอดพระเนตรแผนที่ที่จะพัฒนาเนี่ย ท่านคงจะไปทอดพระเนตรเห็นแนวคลองเส้นหนึ่งนะท่านก็เลยรับสั่งมากับเจ้าหน้าที่ชลประทานนะนะบอกว่าท่านไม่ไปแล้วที่หมายสอบ
ครับ
เราก็ได้ปรับขบวนรถอะไรต่ออะไรวิ่งผ่าหมู่บ้านไปนะครับ ตอนนี้ก็ค่ำพอดี นะครับค่ำพอดีทุกคนเริ่มใช้ ไฟฉายส่อง รอบบริเวณนั้นก็มืด ตื้อๆหมดเลย <laughs> เราก็ใจตุ้มๆตุ้มๆไม่ค่อยจะสบายใจเท่าไหร่นะ พอพระราชดำเนินเสร็จแล้วเราก็ไม่รู้บ้านใครอ่ะ นะครับบ้านใคร ก็มีผู้ชายคนอายุ ประมาณสัก หกสิบกว่าๆรูปร่างสันทัดเล็กๆนะครับ นุ่งเกงขาก๊วย ถอดเสื้อ นะครับกุลีกุจอมารับ นะครับซึ่งรู้ตอนหลังว่าชื่อลุงวาเดงนั่นเอง
แม้จะต้องเสด็จไปในที่แปลกถิ่นหรือทรงพบปะกับคนแปลกหน้าโดยบังเอิญแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ไม่ทรงละเลยทรงวางพระทัยทั้งยังมีพระราชปฏิสันถารถามถึงสภาพพื้นที่และการทำมาหากินของลุงวาเดงรวมถึงความเป็นอยู่ของราษฎรในบริเวณนั้นเพื่อความเข้าใจถึงปัญหาอย่างถ่องแท้
ระหว่างที่แกคุยไปนั้น ผมก็ยืน อยู่ข้างๆพระบาทเจ้าอยู่หัวก็ตาก็จับจ้องไปที่แก ก็เห็นแก มองลอกแลกลอกแลกอยู่นะ ก็บอกก็อดรนทนไม่ไหวก็เข้าไปสะกิดแกถามว่าลูกๆมองอะไรหาอะไร หาใครเหรอหรืออะไรอะไร พอคำพูดแกตอบมาเนี่ยมันซึ้งเข้าไปในหัวใจเลยนะ เราไม่เข้าใจแกผิดไปกลัวนู่นกลัวนี่ก็บอก เนี่ย กำลังกุ้มใจอยู่ พระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาถึงบ้านแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรถวายขนุนก็ลูกเล็กอยู่ทุเรียนก็คงติด ลูกนิดเดียวเงาะก็หมด ต้นไปนานแล้วอะไรต่ออะไรแล้วเนี่ย นี่ผมก็เหลียวไปเหลียวมานะครับเผอิญเห็น มีปั๊มน้ำอยู่ตวงใหม่เอี่ยมเลย นะครับวางอยู่ข้างบ่อน้ำเนี่ย ผมเลยพูดยาวแกบอกว่า ไม่มีอะไรถวายเหรอนั่นไงปั๊มน้ำนั่นน่ะถวายที่ เชื่อไหมแกขึ้นบ้านไปเอาไอ้ ไอ้ประแจเลื่อน ไขควงอะมามามาจะจะงัดเอา ปั๊มน้ำออกมาถวายพระเจ้าอยู่หัวเดี๋ยวนั้นเลย
หลังจากเหตุการณ์วันนั้น ลุงวาเดงก็ได้ถวายที่ดินส่วนหนึ่ง เพื่อใช้ในโครงการพัฒนาพื้นที่พรุแคแค อันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ไม่เพียงแต่เท่านั้นลุงวาเดงยังเป็นผู้ที่ ให้ความมั่นใจกับชาวบ้าน ซึ่งลุงวาเดงเป็นที่นับถือของชาวบ้านตรงนั้นนะครับ ว่าโครงการนี้จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชน ชาวบ้านที่นั่นเชื่อผู้นำ ก็ ระยะต้นเข้าใจว่าชาวบ้านก็ยังกริ่งเกรงอยู่ว่าเออโครงการนี้จะดีหรือไม่ดี อย่างไรนะ แต่ลุงวาเดง ให้คำมั่นกับชาวบ้านเลยว่า ถ้าพระเจ้าแผ่นดินพระองค์นี้เสด็จมาช่วยเหลือพวกเราแล้วขอให้มั่นใจว่า พวกเราจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เป็นความสำเร็จในเบื้องต้นด้วย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชดำริให้งานชลประทาน ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พิจารณาวางโครงการก่อสร้างขุดคลองระบายน้ำและอาคารบังคับน้ำเพื่อช่วยระบายน้ำที่ท่วมขังออกจากพื้นที่และเก็บกักน้ำจืดไว้ให้เกษตรกรได้ใช้ในการเพาะปลูกรวมทั้งใช้อุปโภคบริโภคได้ตลอดทั้งปีดังพระราชดำรัสความว่า
การพัฒนาพื้นที่พรุแคแคทั้งหมดนี้ จะเป็นประโยชน์หลายอย่าง ข้างบนที่คลองแคแคเป็นน้ำกร่อย ถ้าทำโครงการแล้วทั้งหมดจะเป็นน้ำดี ใช้การได้ คลองที่ขุดในพื้นที่พรุ จะเป็นอ่างเก็บน้ำจืดที่สำคัญ และบางส่วน จะช่วยไม่ให้พรุแห้งด้วย ช่วยป้องกันไฟไหม้ ราษฎรจะได้ประโยชน์
นี่ก็เมื่อก่อนก็ไม่เคยไม่เคยมีพื้นที่ไม่มีพื้นที่จะทำ
ไม่ไกลจากบ้านลุงวาเดงมากนักผมพบกับพี่มะยีดิงแลแล
ก็เลยเก็บเกี่ยวได้ก็ได้ตังค์ใช่ไหม
สมาชิกของโครงการพัฒนาพื้นที่พรุแคแค
เราก็คิดได้ว่าเออ
พี่มะยีดิงเล่าให้ฟังว่า
เอาแม่
เมื่อก่อนต้องออกไปรับจ้างทำงานนอกหมู่บ้านเพราะที่ดินในบ้านเกิดไม่สามารถทำกินได้
กำไรนี้เราเราได้กำไรกับเราเอง
แม้แต่จะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ไม่ได้เพราะพื้นที่เป็นบริเวณพรุเป็นดินเปรี้ยวหญ้าไม่งามและวัวควายก็กิน
เพราะว่าเราเราลงหุ้นเราลงหุ้น
ปีแล้วเนี่ยกว่าจะได้ต้นขนาดนี้ครับ
ไม่ได้
สี่เดือนครับ
สี่เดือนอ๋อ
เมื่อก่อนมันมันน้ำมันเปรี้ยวแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเริ่ม เอาน้ำจากแม่น้ำสายบุรีเข้าปล่อยเข้ามา
อ่าฮะ
ไล่น้ำเปรี้ยวออกแล้วก็น้ำน้ำ ที่มาจากภูเขานี่มาแทนที่ตรงนี้
ฮะ อ๋อแล้วสำหรับโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาเนี่ย พระองค์ท่านให้คำแนะนำหรือว่าได้มาทำอะไรให้กับเราบ้าง
คือผมกับในหลวงไม่เคยไม่เคยรับรับ ในหลวงเลยแต่ว่าเจ้าหน้าที่เข้ามาแนะนำให้มันทำเกี่ยว
อืม
เกี่ยวกับพื้นที่ตรงนี้ก็ให้ความรู้ให้วิชาการเกี่ยวกับ
อืม
ไอ้ให้ใส่หินฝุ่นฝุ่นแล้วก็ปูนขาวอะไรพวกนี้
ปัจจุบันมีชาวบ้าน หกสิบ ครอบครัวที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาพื้นที่พรุแคแคอันเนื่องมาจากพระราชดำริพวกเขาปลูกข้าวปลูกผักและเลี้ยงสัตว์ได้ จนกระทั่งตั้งกลุ่มออมทรัพย์ กลุ่มเลี้ยงโค โรงสีข้าวชุมชน และรวมกลุ่มสหกรณ์การเกษตรพัฒนาพื้นที่พรุแคแคจำกัด เพื่อรวบรวมสมาชิกมาช่วยการระดมความคิด
ปกติผมจะเลิกสี่โมง
แก้ไขปัญหา
มากองกลางเนื่องมาจากพระราชดำริ
และสนับสนุนการประกอบอาชีพอย่างยั่งยืน
ปีห้าสี่งบพัฒนาจังหวัดนั้น
ในอำเภอสายบุรีไม่ได้มีแค่โครงการพัฒนาพื้นที่พรุแคแคอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ช่วยแก้ไขปัญหาการเพาะปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์นะครับ ชาวประมงในหมู่บ้านปาตาตีมอที่สายบุรีก็เคยได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาเรื่องน้ำเช่นเดียวกันครับ คลองบางตาหยาดเป็นคลองสายหนึ่งที่แยกมาจากแม่น้ำสายบุรี คลองสายนี้ชาวบ้านจะเลี้ยงปลากระพงขาวเป็นอาชีพ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก จากการเปิดประตูระบายน้ำจากพรุบาเจาะทำให้น้ำเปรี้ยวไหลลงคลองบางตาหยาด ความเปรี้ยวของน้ำในปริมาณมากทำให้ปลากระพงของชาวบ้านตายเป็นจำนวนมากครับ
ปลาตายมากเนี่ยในอุเซงเนี่ยเขาเคยไปร้องเรียนทางอำเภอทางจังหวัดทางทหารอะไรหลายแห่งแล้วแต่ว่ามันมีแก้ปัญหาแบบไม่ยั่งยืนนะ
ก็คือแค่ช่วงเวลาขณะเวลานั้นๆเกิดขึ้น
ก็ก็แก้ปัญหาไปไปพอผ่านไปแล้ว
ครับ ครับ
ทีนี้อุเซงก็บอกว่า เขาต้องไปหาครูแล้ว ครูจะได้ช่วยเอาเอาเรื่องนี้ไปบอกพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
นี่อุเซงก็ไปไปหาผมที่บ้านก็บอกว่าครูช่วยผมหน่อย ปลาผมตายหมดแล้วมันมันเป็นจังหวะที่ว่าพอผมทราบว่าพระเจ้าอยู่จะเสด็จ
ครับ
จะเสด็จสายบุรีในวันในวันรุ่งขึ้น
ครับ
ก็ทำรายงานถวายไม่ทันแล้ว
อืม
เพราะว่ามันกระทันกระทันหันใช่ไหม
ปัญหาที่เร่งด่วนทำให้ครูธีรพจน์และลุงอูเซงซาแลแมต้องรีบถ่ายภาพปลาตายเพื่อนำไปถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ผมก็เลยต้องต้องบอกนายอุเซงบอกว่าอย่างนี้ อุเซงเนี่ยให้ไปรับเสด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ที่ทุ่งเคส
ครับ
พระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จที่ทุ่งเคสในวันรุ่งขึ้น
ครับ
แล้วก็ให้ให้เอารูปนี้นะว่ารูปที่ผมถ่ายไปเนี่ย ไปไปทูลพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็เนี่ยบอกว่าบอกว่าของครูถ่ายอะไรเนี่ยฮะบอกพระเจ้าอยู่หัว แล้วผมก็บอกว่าเอาปลาที่เป็นๆนะปลาที่ที่ไม่ได้ตายเพราะน้ำเนี่ยก็ไปถวายเจ้าอยู่หัวด้วย ก็ก็มีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็นายอุเซงก็ทูลพระเจ้าอยู่หัวว่าเนี่ยปลาเขาตายหมดเลยเพราะปัญหาเรื่องน้ำเปรี้ยวแล้วก็ผมก็ได้ช่วย อะไรบางอย่างที่ช่วยถ่ายรูปถ่ายอะไร
ครับ แล้วรูปรูปที่ครูถ่ายไว้ก็คือให้ ลุงเซงเนี่ย
ไปไปเป็นถวายพระเจ้าอยู่หัวซึ่งผมก็อยู่ใกล้ๆตรงนั้นนะ และพระเจ้าอยู่หัวก็ก็ทรงทราบว่าปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรเนี่ยเรื่องปัญหาการเลี้ยงปลาเนี่ย
อืม
ทรงคุยกับเจ้าหน้าที่ชลประทานอะไรเนี่ยก็ผมก็แปลไป
ครับ
ไปไประหว่างอุเซงกับพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยผมก็แปลไปช่วงนั้นแหละอุเซงก็ร้องไห้ร้องไห้เสียงดังด้วย
อืม
คือไม่ได้ร้องไห้แบบแบบน้ำตาซึมออกมาไม่ใช่ร้องไห้แบบเสียงดังเลย
อืม ครับ
แบบเฮ้อเฮ้อแบบนี้เลยครับร้องไห้เดี๋ยวพระเจ้าอยู่หัวว่าเนี่ยปลาร้องไห้แล้วเราต้องช่วยเขา
อ๋อก็เลยเป็นที่มาของคำว่า
ปลาร้องไห้ครับครับผมครับ
ปลาร้องไห้
ในอีกไม่กี่วันไม่กี่วันต่อมาเนี่ยกรมชลประทานก็ได้สนองพระราชดำริโดยการ ขุดคลองเส้นใหม่ขึ้นมา เสร็จภายในไม่กี่สัปดาห์นะ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ก็เสด็จพระดำเนินมาอีก และก็ทรงพบชาวบ้านกลุ่มเดิมเนี่ยก็ถวายลังโฟมสอง สองลังเหมือนเดิม คราวนี้ปลาตัวใหญ่ สีขาวสวย แล้วชาวบ้านก็พูดเลยบอกว่าปีนี้ปลา รอดตายมาถวาย ตัวใหญ่อุดมอ้วนท้วนสมบูรณ์ดี ก็ลงทรงรับสั่งว่าปีนี้ปลาไม่ร้องไห้แล้วนะ
หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทราบถึงความเดือดร้อนของราษฎร พระองค์ก็ทรงรับสั่งให้กรมชลประทานระมัดระวังการระบายน้ำออกจากพรุ และทรงให้กรมประมงได้ให้ความช่วยเหลือในเรื่องของพันธุ์ปลา การเลี้ยงปลาในกระชังที่บ้านปาตาตีมอเลยได้รับความร่วมมือจากสามฝ่ายก็คือ กรมชลประทาน กรมประมง และชาวบ้าน
อันไหนฮะ
ผมมาถึงกระชังปลาเล็กๆของลุงอูเซง
ในนี้เลย
ลุงเลี้ยงปลามาหลายปีครับ ถึงจะเป็นแค่กระชังเล็กๆ แต่ลุงก็ตั้งใจเลี้ยง เพราะลุงมีความหลังที่ประทับใจครับ
เอารูเอารูเอารูปถ่ายถ่ายที่อาจารย์ถ่ายนะให้พระเจ้าอยู่หัว
เหรอ ดีแล้วน้ำก็ดีแล้ว
งามดีแล้ว
นี่เดี๋ยวนี้ก็ก็ในอุเซงก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วเดี๋ยวนี้
ยิ้มไงยิ้มแย้มแจ่มใสไหมมีความสุข
ยิ้มแย้มไม่ร้องไห้แล้ว
นี่กำลังนึกภาพวันที่ร้องไห้ไม่รู้เป็นไง ให้ได้ข่าวครูบอกว่าร้องไห้โฮเลย
ฮะ
ร้องดังสิร้องเสียงดังเจาะลูกหาเลย
เออ
ร้องดังด้วย
รอ แบบนั้นนะ
ร้องไม่ได้แล้วมันเจาะเอง
เฮ้ย
เจาะเลย
ร้องแบบดีใจหรือเสียใจ
เสียใจเสียใจปลาตายปลาตายดีใจได้ได้เจอในหลวงไม่ไม่รู้เป็นไง
เสียใจปลาตายแต่ดีใจที่ได้เจอในหลวง รักในหลวงมากไหม
รักมาก
รักมากเลยนะ
เรื่องราวที่ผมได้รับรู้ในวันนี้อาจเป็นเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วยาวนาน ผมยังรับรู้ถึงสายใยความผูกพันระหว่างราษฎรเล็กๆกับพระเจ้าแผ่นดินแม้จะอยู่ห่างไกลกันถึงสายบุรี ทั้งลุงวาเดงปูเตะลุงอูเซงซาลาแมและครูธีรพจน์ฮายีอาแวเป็นเหมือนตัวแทนของราษฎรที่ต้องการตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณด้วยการถวายสิ่งที่ดีที่สุด แม้บางอย่างอาจเป็นเพียงสิ่งเล็กๆในสายตาของคนทั่วไป แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่ทรงละเลยและทรงรับรู้ว่าราษฎรรักพระองค์มากเพียงใด